กระแสไม่ตก ปรมาจารย์ลัทธิมาร คว้ารางวัลใหญ่แม้ซีรีส์ออนแอร์มาแล้ว 3 ปี เป็นซีรีส์จีนที่ตราตรึงใจของใครหลายๆคน สำหรับปรมาจารย์ลัทธิมาร นำแสดงโดยเซียวจ้านและหวัง อีปั๋ว เป็นเรื่องราวการเผชิญภัยของสองตัวละครเอก เหวยอูเซียน และหลานวังจี ที่ฝึกฝนโดยการท่องยุทธจักรเพื่อคลี่คลายคดีพิศวง ปมปริศนาต่างๆ เพื่อปราบมาร แม้ว่าซีรีส์จีนเรื่องนี้จะผ่านมาเวลาออนแอร์มาแล้วถึง 3 ปี แต่กระแสยังไม่ตก เพราะล่าสุด 7 มีนาคม 2023 มีรายงานว่าซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารสามารถคว้ารางวัล เอเชียแปซิฟิก ป๊อปปูล่า ฟิล์มแอนด์มิวสิก มาครองได้สำเร็จ